เกิดเป็นคนอย่าเห็นแก่ตนละทีถึงจะมีร่ำรวยสุขสันต์ จนหรือมีสิ่งที่สำคัญ แม้รักกันขึ้นค่าอย่าตัดไมตรี คุณแม่ให้หมดนะคะ แม่ให้หมดนะคะ วันนี้ทานปลาซาดีนไก่ ผสมข้าวนะคะ เพราะเรามันเยอะ ยังยังยังลงไปอย่านะอย่าให้โกรธนะ พูดคำหนึ่งก็หยุดเลย ลงมาลงมาให้หมดแหละ ได้เท่ากันลูกปลาซาดีน ไก่ ขอแม่ปรุงหน่อย มาแววมาแวว มาแวว มาแววมาแววอ่ะอ่ะเอาลูกทานตรงนี้อ่ะ ได้ทานสบายสบาย ไปไปไป มาเถิดนะคนดี รับประทานกันเงียบเลยค่ะ คืนนี้ปั่นสมูทตี้เอาไม่ได้สิคะเพราะว่าคืนพรุ่งนี้ต้องไปเจาะเลือด พรุ่งนี้ต้องไปเจาะเลือดคืนนี้ทานอะไรไม่ได้ละ สองหลังจากสองทุ่มทานอะไรไม่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวทุ่มเดี๋ยวทุ่มห้าสิบเก้านี่ทานให้เต็มที่เลยนะคะ หมูเห็ดเป็ดไก่ทานไปเลยนะคะทุ่มห้าสิบเก้าสองทุ่มห้ามทานอะไรเลยนะคะพรุ่งนี้ไม่ต้องไปเจาะเลือดค่ะ